เจอกันสวยแล้วมั้ง เนื้อดีสุดๆขออนุญาตเช็คให้นะ เนื้อเทพชิมได้เลย ผ่าปุ๊บชิมปั๊บไม่อร่อยเปลี่ยนได้เลยครับ313 บาทจ้ะลูกนี้ ลองชิมได้เลยครับ เรื่องชิมก่อนนะอร่อยไหมอร่อยบอกตรงๆครับไม่อร่อยเปลี่ยนได้ทันทีจ้ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ ทุเรียนรับประกันเนื้อเลยจ้าผ่าปุ๊บชิมปั๊บไม่อร่อยเปลี่ยนได้ทันทีนะครับ เลือกได้เลยนี่นะครับผมอร่อยไหมตัวเอง ไปได้นะ
เขาบอกต้องบอกใคร
เป็นไงให้หมดจากของแพงต้องกินให้หมดนะจ๊ะอ่ะ เอาเลยจ้ะ มันมีนิดหน่อย เปลือกบางแก่จัดครับกรอบนอกเน่าในเลยพี่ไม่เน่าไม่ขายจ้ะร้านเนี้ย โอเคจ้ะ
เอาดิบๆเลยได้ไหม ไม่เอาจริงนะ
อยากได้แบบไหนบอกได้เลยมีให้หมดเลยครับ
คือเลยดิบมาหน่อยเดียวอ่ะ
ได้เลย เป็นครับของมันแพงเอาให้หมดนะ อ่ะ ได้ของมากครับผม เรื่องนี้แบบไหนจ๊ะสั่งได้เลยนะครับผมทุเรียนรับประกันเนื้อเลยจ้าผ่าปุ๊บชิมปั๊บไม่อร่อยเปลี่ยนได้ทันทีครับ กรอบนอกนุ่มในเลยจ้า นี่นะดูเนื้อทุเรียนเลยครับ รับประกันเนื้อเลยพี่ว่าเนื้อดีจริงครับผ่าปุ๊บชิมปั๊บไม่อร่อยเปลี่ยนได้เลย180ครับแต่รับประกันเนื้อนะผ่าปุ๊บชิมปั๊บไม่อร่อยเปลี่ยนเลยครับ
ของพี่เพิ่งสั่งลูกนั้นนะพี่ลูกใหญ่ที่
ได้แล้วจ้า ลองชั่งเนื้อดูได้นะได้เนื้อเยอะไหม
อยู่ข้างบน พอดีกิน
วันนี้เนื้อดีแต่ว่าได้แค่3 ภูนะครับแต่ว่าเนื้อดีมากครับ ได้เลยเอง ได้เนื้อเกือบ8 ขีดถ้าเนื้ออย่างเดียวก็หลายร้อยได้แหละครับ ตัวพี่หน่อย ทุเรียนรับประกันเนื้อเลยพี่ผ่าปุ๊บชิมปั๊บไม่อร่อยเปลี่ยน พี่ดูลูกนี้ก่อนไหมดูเนื้อลูกนี้ก่อน มันไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันก็ภูมัน
พี่ต้องเอาสองลูกอะครับลูกใหญ่ๆมัน
โอเค
ไม่ค่อย
ลูกนี้ได้เนื้อสวยครับบอกเลย พี่จิ้มได้เลยครับ โอเคนะมันจะได้3 ภูนะครับ373หรือ370จ้ะ นี่ตัวเองลองชิมเลยครับอร่อยไม่อร่อยบอกตรงๆนะไม่ต้องเกรงใจนะ
อะไรป่านนี้พี่
ขอความจริงเลยครับ อร่อยไหมตัวเอง โอเคนะกาชูดึงได้เลยครับ เล็กๆน้อยๆก็ต้องเอาให้หมดนะของมันแพงครับ แพงอยู่นะ370 บาทครับ อยากได้ลูกไหนเลือกมาเลยครับ เป็นไงบ้างพี่ นี่ เรียบร้อยครับ ผมเอาลูกไหนครับ
เอาเนื้อเกือบดิบ
เอาเนื้อเกือบดิบผมมีอยู่ลูกนึงเอาลูกนี้ไหม ผมมากครับ ลองชิมเลยไหม กรอบ แต่ไม่มีกลิ่น แต่หวาน ได้นะลูกนี้เท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะ337 บาทครับผม คิดแค่300พอ ไหนไปไหนอีกของครู ไม่ใช่คนละอันกัน
ที่วางไหนล่ะ
นี่อยู่นี่มั้งนี่ โอเค ทุเรียนรับประกันเนื้อเลยจะผ่าปุ๊บชิมปั๊มไม่อร่อยเปลี่ยนได้เลยนะครับ
300เนาะ
300พอดูเนื้อทุเรียนเลยครับ เอ้ารออะไรห่อเลยครับผม นู่นเอาของมาลูกค้า
ร้อยจ้ะ ว่า ชอบมาขายที่ชาวบ้าน
นี่นะ
ครับ ควรหมดแล้ว
หมดแล้วใส่ เอาให้หมด
ไม่ถ้าเกิดมันมีซ้ำเขาจะแม่
ได้ไหมเดี๋ยวผมจิ้มให้ไหม โอเคหมดแล้วนะครับนี่นะ อะไรเพิ่มไหมครับ ขอบคุณครับผม